นี่จะพา ลงแพเก็บดอกบัวครับ แพก็ บ่หนักดอกครับเอาขึ้นโคกไว้ <laughs> มีไม้พายมีไม้ ต้อยบัวดอกบัวนะครับ นะครับดอกบัวก็บ่ค่อยหลายช่วงนี้ฝนตกแล้วรู้สึกว่า ดอกบัวบ่ค่อยแพร่ปานใดเพราะว่ามันน้ำท่วม นะครับ พอน้ำท่วมแล้วดอกอ่อนมันขึ้นบ่ได้ขึ้นช้า พวกเต่าปลาก็มากินหมดก่อนคือพระพุทธองค์เพิ่นสอนไว้นั่นแหละ มื้อนี้พาลงแพมาเก็บดอกบัว เก็บ นะครับ นี่ดอกบัวครับ <coughs> เดี๋ยวนี้อยู่ในแพ <coughs> นะครับ แต่ว่าก็บ่ยากนะครับเพราะว่า ได้เอาเชือก ขึงไว้แล้ว ก็ เก็บดอกบัว มาเก็บดอกบัวนำกันนะครับ ลงแพ <laughs> ไปแล้วโอ้มีแต่ดอกน้อยๆเมื่อวานนี่ก็เก็บชุดหนึ่งละ เออบ่ทันพอเก็บเลย นะครับ ดอกนี้คงจะพอเก็บแล้วมั้งนี่ เออเก็บ ครับไม่ขี่แพนำกันนะครับ ขี่แพลงสระ <laughs> นะครับ โดยใช้เชือกดึงขึง <laughs> ไปสะดวกครับ ถ้ามีเชือก <laughs> ไม่พายบ่ค่อยไหว พายละหมุนติ้วๆบ่ไปไสมาไส นะครับหลังจากเก็บ ดอกบัวเสร็จนะครับแล้วก็กลับ